เดี๋ยวมึงเจอกระโถนเดี๋ยวก่อน <laughs> แม่ เด็กเด็กเด็ก ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ อ๋อเขารักกันเขารักกันโอเค <laughs> ถึงไหนแล้ววะเนี่ย อาจารย์เนี่ยเป็นคนแพ้เด็กมากบอกเลยกูกลัวเด็ก วันนั้นไปงานศพแล้วเด็กมันวิ่งกูเข้ามามันจะมาทำอะไรกูวะ เด็กวิ่งเข้ามามันทำอันตรายเราไม่ได้แหละแต่สิ่งที่มันจะทำอันตรายอาจารย์ได้คือคำถาม คำถามคือจะต้องตอบมันยังไงไอ้นี่แหละคือสิ่งที่อาจารย์กลัวที่สุดเวลารับงาน